กลางดึกของวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด กองกำลังผาเมือง ร่วมกับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตเชียงราย ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณบ้านแก่งไก่ ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ สิบห้า คน จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้วิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ จึงได้ไล่ติดตามจนสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้จำนวนสองคน จากการตรวจสอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าว พบยาบ้าจำนวน ยี่สิบห้า กระสอบ กระสอบละประมาณ สองแสน เม็ด รวมยาบ้าจำนวนประมาณ ห้า ล้านเม็ด หน่วยจึงได้นำตัวผู้ต้องสงสัยและของกลางทั้งหมด ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมาห้วงเช้าวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตรีสุภเลิศ สถาพรผล ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ และได้สั่งการให้หน่วยเพิ่มมาตรการสกัดกั้นยาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายไว้ให้ได้ตามแนวชายแดนอย่างเข้มแข็งต่อไป